การทดลองเรื่อง ลักษณะทั่วไปของหินอัคนี หินตะกอน หินแปร อุปกรณ์การทดลอง หินตัวอย่าง 12 ชนิด กรดไฮโดรคลอริก 1.0 โมล ต่อลูกบาศก์เดซิเมตร จำนวน 15 ลูกบาศก์เซนติเมตร บรรจุใส่ขวด กระดาษทิชชู่ 1 ม้วน แว่นขยาย 1 อัน หลอดหยด 1 อัน วิธีการทดลอง สังเกตสีและลักษณะเนื้อหิน ของหินตัวอย่าง 3 กลุ่ม คือ หินอัคนี หินตะกอน หินแปร โดยสังเกตเนื้อหิน แร่ประกอบหิน สี โดยใช้แว่นขยาย พร้อมบันทึกผล หยดกรดไฮโดรคลอริกลงบนหินตัวอย่าง สังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น และเมื่อทดสอบด้วยกรดแล้ว ให้ใช้กระดาษทิชชู่เช็ด บริเวณที่หยดกรดหลายๆ ครั้ง และซับให้แห้งทุกครั้งที่เกิดขึ้น บนเนื้อหิน พร้อมบันทึกผล ผลการทดลอง หินแกรนิต ลักษณะเนื้อหิน เนื้อผลึกหยาบ ยึดเกี่ยวประสานกันแน่น ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ ขนาดปานกลาง มองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจน ประกอบด้วยแร่ที่มีสีดำ สีขาวใส สีขาวขุ่น สีเทา และมีขนาดต่างกัน สีขาวเทาจางๆ มีสีดำปน ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินไดออไรต์ ลักษณะเนื้อหิน เนื้อผลึกหยาบ ยึดเกี่ยวประสานกันแน่น ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดปานกลาง มองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจน ประกอบด้วยแร่ที่มีสีดำ สีขาวใส สีขาวขุ่น สีเทา และมีขนาดเดียวกันสม่ำเสมอ สีเทาเข้มถึงดำ ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินพัมมิต ลักษณะเนื้อหิน เนื้อผลึกละเอียด ยึดเกี่ยวประสานกันแน่น มีรูพรุนน้ำหนักเบา ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดเล็ก มองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ชัด ประกอบด้วยแร่ที่มีสีเบจ สีขาว มีขนาดเดียวกันสม่ำเสมอ สีเบจปนขาวเล็กน้อย ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินบะซอน ลักษณะเนื้อหิน เนื้อผลึกละเอียด ยึดเกี่ยวประสานกันแน่น มีรูพรุน ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดเล็ก มองเห็นด้วยตาเปล่าไม่ชัด ประกอบด้วยแร่ที่มีสีน้ำตาลแดง สีดำ มีขนาดเดียวกันและสม่ำเสมอ สีน้ำตาลแดงปนสีดำ ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินกรวดมน ลักษณะเนื้อหิน เนื้อเม็ดตะกอนหยาบ อัดแน่น มีทรายละเอียดปนอยู่ ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่สีขาวขุ่นขนาดเล็ก เม็ดตะกอนหิน ที่มีลักษณะมนขนาดกลางถึงใหญ่อัดแน่น ปนกันอยู่หลายขนาด มีทั้งสีขาวขุ่น สีน้ำตาลแดง สีน้ำตาลดำ และสีเหลือง สีน้ำตาลแดง ปนสีดำ และสีเหลืองเล็กน้อย ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินทราย เนื้อเม็ดตะกอน เม็ดเล็กๆ อัดแน่น มีทรายละเอียดปนอยู่ ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดเล็ก มองด้วยตาเปล่าไม่ชัด มีสีขาวขุ่น และมีขนาดเดียวกัน อัดแน่นรวมกัน สีน้ำตาลเหลือง ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินดินดาน ลักษณะเนื้อหิน เนื้อตะกอนละเอียด อัดแน่นเป็นชั้นบางๆ ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดละเอียด มองด้วยตาเปล่าไม่ชัดเจน มีสีเทาดำ และมีขนาดเดียวกัน อัดแน่นอยู่รวมกันเป็นชั้นบางๆ สีเทาดำ ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินปูน ลักษณะเนื้อหิน เนื้อผลึกละเอียด อัดแน่นปนอยู่กับผลึกแร่ชนิดเดียวกัน แต่ขนาดต่างกัน ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดละเอียด มองด้วยตาเปล่าไม่ชัดเจน มีสีเทาดำ อัดแน่นปนอยู่กับผลึกสีขาวขนาดต่างๆ สีเทาดำ ปนขาวเล็กน้อย ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ทำปฏิกิริยาเกิดเป็นฟองแก๊ส หินไนท์ ลักษณะเนื้อหิน เนื้อผลึกหยาบ ยึดเกี่ยวประสานกันแน่น แข็งแกร่ง เป็นริ้วลายขนานกัน ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดปานกลาง มองเห็นด้วยตาเปล่าชัดเจน ประกอบด้วย ผลึกแร่ที่มีสีดำ สีขาวขุ่น สีเทา ที่มีขนาดต่างกัน เกี่ยวประสานกันแน่น เป็นริ้วลายขนานกัน สีขาวเทา ปนดำ อย่างละเท่าๆกัน ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินควอตไซต์ ลักษณะเนื้อหิน เนื้อผลึกหยาบ เป็นเม็ดเล็กๆ แน่น แข็งแกร่ง เป็นเนื้อเดียวกัน ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดเล็ก มองด้วยตาเปล่าไม่ชัดเจน มีสีขาวขุ่น และมีขนาดเดียวกัน อัดแน่นแข็งเป็นเนื้อเดียวกัน สีน้ำตาลเหลือง ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินชนวน ลักษณะเนื้อหิน เนื้อผลึกละเอียด เนียนแน่น แข็งแกร่ง เป็นเนื้อเดียวกัน เป็นชั้นบางๆ ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดละเอียด มองด้วยตาเปล่าไม่ชัดเจน มีสีเทาดำ ขนาดเดียวกัน อัดแน่น แข็งเนียน สีเทาดำ ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ไม่ทำปฏิกิริยา หินอ่อน ลักษณะเนื้อหิน เนื้อผลึกละเอียด ค่อนข้างหยาบ เป็นผลึกชนิดเดียวกันสม่ำเสมอ เนื้อแน่นแข็งแกร่ง ลักษณะของแร่ประกอบหิน ผลึกแร่ขนาดเล็ก ชนิดเดียวกัน มองเห็นด้วยตาเปล่า มีสีขาวใส เกี่ยวประสานกันแน่น สีขาว ปฏิกิริยากับกรดไฮโดรคลอริก ทำปฏิกิริยา